หนึ่งปีผ่านไปค่าไฟแพงขึ้นครับจากเดิมที่คือที่เคยตรึงกันไว้ได้ที่สามบาทเก้าสิบเก้าต่อหน่วย ตอนนี้ตรึงกันไม่ไหวครับเพิ่มขึ้นไปเป็นสี่บาทยี่สิบต่อหน่วย แพงขึ้นอย่างเดียวไม่พอครับวิธีการที่ใช้มาตรการที่ใช้ ก็กำลังทำให้ประเทศนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวครับอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ยอดหนี้ตรงนี้สูงกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท การที่ให้กรมสรรพสามิตลดภาษีน้ำมันลงทำให้ประเทศไทยจัดเก็บรายได้พลาดเป้าไปกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาทในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้สิ่งที่ท่านทำมันคือผักชีโรยหน้า มันคือการแก้ไขปัญหาที่ปลายภูเขาน้ำแข็งครับไม่ยอมเข้าไปแก้ไขปัญหาที่ต้นตอหาวิธีการอย่างยั่งยืน ข้อแรกครับท่านบอกว่าท่านจะปรับโครงสร้างราคาพลังงาน แต่เดี๋ยวก่อนครับเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังท่านพิชัยขอโทษที่ต้องเอ่ยนามท่านบอกว่าราคาพลังงานในประเทศนี้ไม่มีใครที่สามารถแก้ไขได้ ผมฟังอย่างนี้แล้วผมตกใจครับ ท่านไม่เกรงใจคำแถลงนโยบายในวันนี้ไม่เกรงใจรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน แล้วอย่างนี้ประชาชนเขาจะพึ่งใครครับในเมื่อรัฐบาลยังแก้ไม่ได้เขาต้องจ่ายค่าไฟที่มันแพงอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่หรือไม่ ถ้าจะปรับโครงสร้างราคาพลังงานได้ครับท่านต้องรู้ว่าไฟฟ้าเราผลิตมาจากโรงไหนผลิตมาจากเชื้อเพลิงอะไร ท่านบอกว่า จะไม่ซื้อไฟฟ้าจากเขื่อนเก่าที่กำลังหมดอายุจำนวนสี่เขื่อนในประเทศลาว แต่จะไปซื้อไฟฟ้าจากเขื่อนใหม่ที่สร้างอยู่ข้างๆกันแทน ผมถามอีกครั้งครับจะทำไปเพื่ออะไรทั้งๆที่เขื่อนเก่าเราซื้อไฟฟ้าเขาแค่บาทกว่า แล้วมันก็กำลังจะหมดอายุสัญญาครับถ้าเราเข้าไปเจรจาขอซื้อสัญญาขอราคาที่มันถูกกว่าเดิมเพราะอะไรครับเพราะต้นทุนการลงทุนเงินลงทุนทั้งหมดมันคืนทุนแล้วเรียบร้อยครับท่านไม่ยอมทำท่านไปเซ็นสัญญาซื้อเขื่อนใหม่ที่มันมีราคาเกือบสามบาทครับ ของถูกท่านไม่เอาครับยืนยันจะซื้อแต่ของแพงท่านติดหรูหรือเปล่า ท่านต้องตอบประชาชนให้ได้ครับว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มีโอกาสได้ใช้ไฟที่มันมีราคาถูก หรือรัฐบาลนี้ กำลังเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าของเขื่อนอยู่หรือเปล่าถ้ารัฐบาลสามารถการันตีได้ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนซี้กับผู้นำของประเทศเขา สามารถเจรจาหาข้อตกลงทั้งในเรื่องผลประโยชน์สิทธิสัมปทานต่างๆรวมไปถึงเขตแดนกับเขาได้เร็วกว่าที่ผมพูด รัฐบาลก็ต้องตอบคำถามต่อมาให้ได้ครับว่า แล้วไอ้โครงสร้างพื้นฐานที่สร้างมาเพื่อรองรับการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศ อย่างโรงเก็บและแปรสภาพก๊าซ แอล เอ็น จี Terminal สาม ที่มีการให้สัมปทานกับเอกชนไปแล้วท่านจะเอายังไง นั่นหมายความว่าสัมปทานมูลค่าการลงทุนกว่า หกหมื่นหกพัน ล้านบาทที่ถูกประเคนไปให้กับกลุ่มทุนพลังงานเมื่อปีก่อนกำลังจะถูกสร้างขึ้นมาแล้วไม่ได้ใช้ใช่หรือไม่ เพราะว่าในเนื้อหาสัญญาสัมปทานมันระบุไว้ว่ามีค่าความพร้อมจ่ายเหมือนกัน ซึ่งคนที่จ่ายค่าความพร้อมจ่ายนี้ก็ไม่ใช่ใครครับก็คือพี่น้องประชาชนทุกคนสุดท้ายครับท่านประธาน ทรัพยากรของประเทศนี้กำลังจะถูกยกไปให้กับคนไม่กี่คน ทำไมครับทำไมคนธรรมดาตาสีตาสาถึงไม่มีสิทธิ์เข้าถึงทรัพยากรในประเทศนี้เหมือนคนอื่นเขาบ้าง การแถลงนโยบายในครั้งนี้จึงเหมือนเป็นการประกาศให้กลุ่มทุนพลังงานคนที่กำลังรอสัมปทานกับทางภาครัฐอยู่เขามั่นใจได้ว่า พวกเขาจะยังสามารถหากินกับภาษีของพี่น้องประชาชน หากินกับค่าไฟของพี่น้องประชาชน หากินกับทรัพยากรของประเทศนี้ไปได้อีกนาน มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันแต่ผมไม่ได้หมายถึงประชาชนขอบคุณครับ